มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กัมพูชาเมินคำขอฝ่ายไทย ไม่ยอมถอยกำลังทหารออกจากช่องบก ยืนยันอยู่ในพื้นที่อธิปไตยกัมพูชา วันที่ 6 มิถุนายน 2568 เพจ Facebook กระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้โพสต์ข้อความกรณีที่นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทย ได้หารือกับพลเอกเตีย ไซฮา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยระบุว่าการพูดคุยกันทั้งสองฝ่าย ตกลงที่จะลดความตึงเครียด โดยรักษาการสื่อสารความเข้าใจและการเจรจาอย่างสันติต่อไปในอนาคต เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะทางทหารระหว่างกัมพูชาและไทย อย่างไรก็ตามในส่วนของคำขอฝ่ายไทย ให้กัมพูชาถอนทหารออกจากจุดที่ตั้งในพื้นที่มอมเตย ช่องบก ซึ่งเกิดการสู้รบเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้น ฝ่ายกัมพูชาขอปฏิเสธ ที่จะทำตามคำขอดังกล่าวเนื่องจากจุดที่ตั้งอยู่นั้น อยู่ในเขตอำนาจอธิปไตยของกัมพูชา ซึ่งได้ประจำการอย่างถาวรมาตั้งแต่ต้น ฝ่ายกัมพูชาไม่สามารถถอนทหารออกจากจุดที่ตั้งกองทัพกัมพูชา ประจำการมาเป็นระยะเวลานาน และอยู่ในเขตอำนาจอธิปไตยของกัมพูชาได้ ตราบใดที่ฝ่ายไทยยังคงใช้แผนที่และมาตราที่ส่วนที่แตกต่างกัน เราจะไม่สามารถหาจุดกึ่งกลางในการรักษาเสถียรภาพของชายแดนได้ ฝ่ายกัมพูชายังคงยึดมั่นที่จะเคารพบันทึกความเข้าใจ ปี 2543 หรือ MOU 2543 เช่นเดียวกับที่เคยทำมาในอดีต ดังนั้นฝ่ายกัมพูชาจึงได้ตัดสินใจเตรียมการเพื่อส่งพื้นที่พิพาททั้ง 4 แห่ง คือ มุมเบย ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเหมือนโตด และปราสาทตาควาย ต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ในกรุงเฮก ประเทศเนเธอร์แลนด์ เพื่อยุติข้อพิพาทและกำหนดเขตแดนที่ชัดเจน กัมพูชาตั้งใจที่จะยอมรับเฉพาะสันติภาพ เสถียรภาพและผลประโยชน์ของประชาชนทั้งสองฝ่ายเท่านั้น ในเรื่องนี้ฝ่ายไทยยังแสดงความเคารพต่อสิทธิของกัมพูชาในการยื่นประเด็นทั้ง 4 พื้นที่ดังกล่าว ต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ นอกจากนี้เรายังคงตกลงที่จะดำเนินกลไกการเจรจาต่อไปในการประชุม GBC JBC และ RBC ในประเด็นอื่น ๆ ในอนาคต ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ